大家好สวัสดีค่ะ ครูนะคะชื่อคุณครูพัชรีรุ่งเรืองนะคะ หรือว่าครูแนนนะคะ จางเหล่าซือสอนในรายวิชาภาษาจีนนะคะ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ
มาต่อกันในคลิปที่สองกันต่อเลยนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ 第二课我们的爱好我们นะคะ แปลว่าพวกเรา 的แปลว่าของ 爱好นะคะ แปลว่างานอดิเรก我们的爱好นะคะ แปลว่างานอดิเรกของพวกเรา เดี๋ยวเรามาดูเชิงสื่อทบทวนคำศัพท์งานอดิเรกกันก่อนนะคะ คำแรก ว่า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 นะคะ แปลว่าวาดภาพ เที่ยวหู เที่ยวหูนะคะ แปลว่าเต้น ช่างเกอ ช่างเกอ แปลว่าร้องเพลง ขั้นเตี้ยนชื่อ ขั้นเตี้ยนชื่อนะคะ แปลว่าดูทีวี ขั้นมั่นว่า ขั้นมั่นว่า แปลว่าอ่านหนังสือการ์ตูน ตาโยซี่ ตาโยซี่ แปลว่าเล่นเกม ฐานกางฉิน ฐานกางฉิน แปลว่าเล่นเปียโน โยโย่ง โยโย่ง แปลว่าว่ายน้ำ ทีนี้นะคะมาดูคำว่าอ้ายห้าวกันค่ะ อ้ายห้าวนะคะ แปลว่างานอดิเรก ถ้าเราจะพูดว่างานอดิเรกของเราคืออะไรนะคะ ภาษาจีนต้องพูดว่า我的爱好是อ่า我的爱好是นะคะ แปลว่างานอดิเรกของฉันคือ ตรงที่เว้นว่างไว้นะคะ ให้เราใส่คำศัพท์งานอดิเรกของเราเข้าไปได้เลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ我的爱好是游泳我的爱好是游泳นะคะ แปลว่า งานอดิเรกของฉันคือว่ายน้ำ ตัวอย่างต่อไปค่ะ妈妈的爱好是唱歌妈妈的爱好是唱歌นะคะ แปลว่างานอดิเรกของแม่คือร้องเพลง ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ妹妹的爱好是跳舞妹妹的爱好是跳舞นะคะ แปลว่า งานอดิเรกของน้องสาวคือเต้น ทีนี้นะคะเรามาดูคำว่าสีฮวน สีฮวนแปลว่าชอบ นอกจากจะใช้คำว่าไอ้ห้าวบอกงานอดิเรกแล้วเรายังสามารถใช้คำว่าสีฮวนได้อีกนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าเราชอบทำอะไรภาษาจีนพูดว่า วอสีฮวนนะคะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่ชอบ ตัวอย่าง วอสีฮวนคันมั่นว่า วอสีฮวนคันมั่นว่านะคะ แปลว่า ฉันชอบอ่านหนังสือการ์ตูน ตัวอย่างต่อไปค่ะ ป้าป่ะสีฮวนฐานกลางฉิน อ่า ป้าป่ะสีฮวนฐานกลางฉินนะคะ แปลว่า พ่อชอบเล่นเปียโน อ่า มาดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ ตี้ติสีฮวนตายโยซี่ ตี้ติสีฮวนตายโยซี่นะคะ แปลว่าน้องชายชอบเล่นเกม ทีนี้นะคะเรามาดูไวยากรณ์ในบทนี้กัน ไวยากรณ์ในบทนี้นะคะ จะเป็นการใช้เนเนนะคะ แปลว่าล่ะ เป็นคำพูดเสริมน้ำเสียงนะคะ ให้ดูซอฟต์ลง ไวยากรณ์เนนะคะ หลักการแรก หนาหรือว่าเฉินเมอนะคะ ตามด้วยเนใช้เพื่อเพิ่มความสำคัญของการถาม ตัวอย่าง วอตปีใจหนาเน อ่า วอตปีใจหนาเนนะคะ แปลว่าปากกาของฉันอยู่ที่ไหนล่ะ อ่า มาดูหลักการที่สอง คำนามนะคะ คนสัตว์สิ่งของ ตามด้วยเนอาจจะใช้ถามหาสิ่งสิ่งนั้น และก็ให้ความสำคัญกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ตัวอย่าง ตี้ติเน ทาจ้ายเจียมา อ่า ตี้ติเน น้องชายล่ะ ทาจ้ายเจียมา เขาอยู่บ้านไหม อ่า ต่อไปค่ะ หลักการที่สาม ใช้เครื่องหมายคอมมานะคะ ตามด้วยคำนาม คน สัตว์ สิ่งของ และก็ตามด้วยเน ถามความคิดเห็นย้อนกลับคำถามนะคะ อ่า เก้อเก๋อสีฮวนโหยหยง ตี้ติเน อ่า เก้อเก๋อสีฮวนโหยหยง พี่ชายชอบว่ายน้ำ ตี้ติเน น้องชายล่ะชอบว่ายน้ำไหม หลักการสุดท้ายค่ะ เน ใช้เพื่อเน้นข้อความ เน้นประโยคนั้นๆนะคะ ตัวอย่าง วอเจิ้งชื่อฟั่นเน วอเจิ้งชื่อฟั่นเน ฉันกำลังกินข้าวอยู่ล่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องที่เราเรียนในวันนี้ มีทั้งคำศัพท์งานอดิเรก การใช้ไอ้ห้าว สีฮวน และไวยากรณ์เน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เนื้อหาที่เรียนไปไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ แล้วก็เราซื้อฝากติดตาม คลิปต่อไปด้วยนะคะ ดูว่าเราซื้อจะสอนเรื่องอะไรสำหรับวันนี้เราซื้อขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ